สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ เข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกค้าขายไปตลาดไปในเมืองไปหาหมอไปได้หมดทุกทางค่ะทุกท่าน Toyota Mighty X Cab รถกระบะมือสองปี 39 นะคะ ราคา 79,000 บาทค่ะ เครื่องดีไม่ไอไม่ดันนะคะ ตาเต็มโป่งหน้าโป่งหลังนะคะ แอร์เย็นค่ะพวงมาลัยพาวเวอร์ เอกสารชุดโอนมีให้ครบๆนะคะ ภาษีพรบปี 66 รถคันนี้นะคะ ด้านหลังปูแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะคะ สวยงามตามนี้เลยนะคะ Toyota Mighty X ค่ะ 79,000 บาท เป็นรถกระบะมือ 2 เกียร์ธรรมดา กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนนะคะ ภายในโดยรวมตามรูปเลยนะคะ ยังสวยอยู่นะคะ สีสันภายนอกนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไรค่ะ มีริ้วรอยมีตำหนิตามสภาพรถมือสองนะคะ อายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ทุกท่านมีริ้วรอยร่องรอยผ่านการใช้งานมานะคะ 79,000 บาทไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ที่จังหวัดขอนแก่น เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อทักไปคุย รายละเอียดประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองได้เลยนะคะ นัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายเราไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ